ถือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ฮาโลวีนที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาสักหน่อยครับสำหรับคอหนัง horror อ่ะขอไม่นับธี่หยดก็แล้วกันเพราะว่ามันผ่านมาสักพักแล้ว แต่ทีนี้ครับมีหนังอยู่เรื่องนึงเนี่ยเข้ามานั่นก็คือ Don't Sleep มึงนอนมึงตายเฮ้ย มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ เป็นหนังผีไทยที่ผมไม่เคยดู trailer หรือว่าได้ข่าวคราวเกี่ยวกับมันมาก่อนครับ ปกติถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็จะพยายามเลี่ยงบอกตามตรงว่าไม่ค่อยจะกล้าเสี่ยงเท่าไหร่ แต่สำหรับ week ฮาโลวีนนี้ Don't Sleep คือตัวเลือกเดียวครับ มาครับ อย่าให้เสียธรรมเนียมเสียเวลา ดูแล้วรู้สึกยังไง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับ กับ Don't Sleep มึงนอน มึงตาย รีวิว by mheemovie ครับ เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นในงานปาร์ตี้ของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขณะที่กำลังคะนองได้ที่ก็หยิบเอาผีถ้วยแก้วขึ้นมาเล่นด้วยความคิดที่ว่ามันคงเหมือนเกมหลอกเด็กทั่วๆไป แต่แล้วทุกคนที่ได้เล่นกลับต้องพบกับอาถรรพ์จนไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เงามืดคืบคลานตามหลังมาทุกครั้งที่พวกเขาปิดตา พวกเขาจึงพยายามหาทางเอาตัวรอดจากเรื่องนี้ บทสรุปจะเป็นอย่างไร ติดตามหาคำตอบได้ใน Don't Sleep มึงนอน มึงตายครับ ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในประสบการณ์ที่ไม่อยากจำแล้วก็ทรมานมากๆในโรงภาพยนตร์ที่สุดครั้งหนึ่งของพวกเราเอง ใครก็ตามที่ตามช่องพวกเรามานานก็จะรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะรีวิวอะไรหนักๆสักเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าค่อนข้างที่จะเลือกดูหนังพอสมควรครับ เรื่องไหนแววไม่ดีเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ นี่คือหนึ่งในสาเหตุที่คะแนนของช่องเราเนี่ยมักจะให้กับหนังเรื่องนั้นๆสูง ไม่ใช่เพราะว่าเราดูหนังสนุกทุกเรื่อง แต่ว่าเราเลือกที่จะไปดูหนังที่สนุกถ้าเลือกได้นะครับ แต่ว่าต่อให้ดูจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เนี่ย ก็จะพยายามค่อยๆเข้าใจตัวหนัง เข้าใจผู้กำกับก่อนว่าภาพรวมของหนังจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไร แน่นอนครับว่ามันมีหนังที่มีข้อจำกัดด้านคุณภาพในหลายๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นพล็อตการเล่า production เทคนิค นักแสดงว่ากันไปครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดหากหนังสามารถส่งมอบเรื่องราวถึงคนดูได้ ไม่ว่ามันจะไม่สนุกแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์รับได้เสมอ พวกเราเนี่ยคิดในแนวทางนี้จริงๆ เวลาจะรีวิวหนังนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพยนตร์ที่เราล้อกันอย่างรถทัวร์ วี ไอ พี ของแก๊งยูทูบเบอร์ พวกเราเนี่ยมองว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น จะไม่น่ากลัวจะชวนน่ารำคาญ แต่อย่างน้อยมันก็ดูรู้ดูเข้าใจครับ มีเส้นเรื่องให้เราตามตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ไม่ใช่กับ Don't Sleep เรื่องนี้ครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ขอไล่ไปตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยก็แล้วกันครับ ช่วงต้นของหนังเนี่ยสร้างความฉงนให้กับพวกเรานิดหน่อย เพราะมันเป็นเรื่องราวของผีถ้วยแก้ว มีการปูมันเข้ามาครับพร้อมกับคู่ตัวละครพี่น้อง โอเคแหละถือว่าน่าสนใจเลย ผีถ้วยแก้วเนี่ยไม่ใช่อะไรที่ใหม่ก็จริง แต่โอบัตโกครับเก่าแต่เจ๋ง วัตถุดิบเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ทำยังไงก็ออกมาดีครับ ฉากหลอนๆเนี่ยก็ทำออกมาได้โอเคเลย ถือว่าเป็นการเปิดเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ หลังจากนั้นช่วงปูเรื่องของมันก็ยังถือว่าโอเคครับ เพราะว่า Don't Sleep เนี่ย present ไอการเล่นผีถ้วยแก้วนี้มาแบบ Talk to me เป๊ะๆ เปลี่ยนจากแค่มือปูนมาเป็นแผ่นรองแล้วก็ถ้วยแก้วเท่านั้นแหละ เพราะรูปแบบที่จับมือผีทำเอาไว้เนี่ยมันก็ดีจริงๆ แล้วก็คิดว่าการประยุกต์ใช้กับวัตถุอาถรรพ์ต่างๆในโลกเนี่ยก็สามารถนำมาทำได้ครับ ผีถ้วยแก้วที่พวกเรามีก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่มันก็แหม่งๆนิดหน่อยครับ เพราะว่า Don't Sleep เนี่ยไม่ได้เหมือนแค่ไอเดีย แต่เหมือนไปถึงการนำเสนอเลย ตัวละครกลุ่มวัยรุ่นมาปาร์ตี้ บริบทต่างๆ งานภาพ มันเหมือนชนิดที่ว่า เอ๊ะ มันเหมือนไปนิดหนึ่งนะ ติดในใจเล็กๆจริงๆครับ แต่ก็ไม่ว่ากัน สนใจมากกว่าว่าหนังจะพาเราไปในทิศทางไหนต่อกันแน่ ตรงส่วนแรกเนี่ยแอบเห็นแผลใหญ่อยู่ แต่เดี๋ยวจะพูดทีเดียวครับ พอปูเรื่องไปสักพัก หนังก็อยากที่จะหยุดความเป็น Talk to me ไปดื้อๆ แล้วก็ค่อยๆใส่ความเป็นตัวเองเข้าไป ความโกลาหลมันก็เริ่มต้นทันที หนังดูเหมือนจะไร้ทิศทางว่าเจ้ายังไงกันต่อ หรือว่าอาจจะมีทิศทางนั่นแหละครับ แต่ว่าส่งต่อมาไม่ถึงคนดู Don't Sleep ที่ขาดทั้งการชี้เป้า ขาดนำทางให้แก่ผู้ชม ส่วนนี้เนี่ยมันคือสิ่งสำคัญนะครับ ผมมองว่าอาจจะที่สุดเลยก็ได้สำหรับภาพยนตร์ ผีถ้วยแก้วในเรื่องเนี่ยแม้จะมีภาพและความหลอนที่ออกมาน่าสนใจ แต่มันกลับขาดทั้งกฎทั้งรูปแบบ การบอกเล่าเกี่ยวกับส่วนนี้เนี่ยขาดทั้งความชัดเจน ทั้งการเน้นย้ำถึงคนดูครับจำกฎ Let You In หรือว่ากฎ เก้าสิบ วินาทีได้ไหมครับ ว่ามันหนักแน่นขนาดไหนในเรื่อง Talk to Me ใน Don't Sleep เนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลที่เพียงพอกับเราครับ ดังนั้นทุกอย่างมันก็เลยดูคลุมเครือไปหมด เวลามีเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้น เราก็ไม่รู้เลยครับว่า เอ๊ะ นี่มันควรจะกลัวหรือยังนะ หรือมันไม่ควรกันแน่ ไม่รู้เลยครับว่าต้องคิดยังไง การลำดับความสำคัญของหนังเองก็เป็นปัญหาใหญ่ ส่วนไหนควรจะเน้นบ้าง ส่วนไหนไม่ควรเน้น มันดูชุลมุนไปหมดครับ ในขณะที่หนังเปิดมาด้วยพิธีกรรมแบบผี ไอ้ผีถ้วยแก้วเนี่ยมันก็เหมือนจะสำคัญนะครับ แต่จริงๆแล้ว แต่จริงๆแล้วมันก็ดันไม่สำคัญซะอย่างนั้น ไหนจะตัวละครหลักเปิดเรื่องอย่างคู่พี่น้องแซมและเบลที่เหมือนจะเป็นศูนย์กลางของเรื่อง ที่จู่ๆก็เบน center ไปที่ตัวละครอื่นเฉยเลยครับ ปล่อยให้พี่น้องอยู่แห้งๆไปซะอย่างนั้นนั่นแหละ ทั้งๆที่เรื่องราวของทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ชัดเจน ปมต่างๆก็ยังไม่ถูกดำเนินต่อ แต่หนังก็เลือกที่จะยัดส่วนที่เหมือนกับเป็นส่วนเกินเข้ามาแทรก แล้วก็กิน airtime ไปเยอะสุดๆ แถมตัวละครพวกนั้นก็ไม่ได้น่าสนใจเลยสักนิดเดียว ไม่มีการปูเรื่อง ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ แค่ฉายให้เราดูเฉยๆ โอเคแหละครับ การที่เราได้ดูตัวละครอื่นๆเนี่ยแม้เนื้อเรื่องจะไม่เดิน แต่ก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เห็นฉากหลอนเด็ดๆ ปกติก็เป็นแบบนั้นนะครับ ลองนึกภาพหนังอย่าง Final Destination ก็ได้ เรื่องราวเนี่ยกูไม่สน ขอดูฉากเด็ดที่แต่ละตัวละครต้องไปเจอก็พอ ประเด็นก็คือฉากของ Don't Sleep เนี่ยมันดันไม่เด็ดนี่สิครับ จริงอยู่นะครับว่าช่วงแรกของการหลอกเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจ ด้วยลูกเล่นที่คล้ายกับ Talk to Me มันค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว แต่หนังก็ดันใช้การ jump scare ในรูปแบบเดิมๆ แบบเดิมๆจริงๆเลยนะครับ ไอ้ผีนางรำเนี่ยกระโดดมาแบบเดิมตลอดจนแบบขำอะว่าแบบเฮ้ย ผี ผีคิดมุกใหม่ก่อนพี่ พี่จะโดดเหมือนเดิมไม่ได้ ต่อให้เป็นฉากหลอกที่ออกแบบโดยเจมส์วานครับ ถ้าเล่นซ้ำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Don't Sleep เหมือนจะมีผีร้ายที่เป็นตัวหลักแบบหนังผียุคนี้เหมือนกันนะ แต่ไปๆมาๆหายไปไหนก็ไม่รู้ เรียกว่างงทั้ง part พล็อตทั้ง part ผี เพราะว่าในหนังเนี่ยมันมีแต่จุดที่ทำให้สับสนอีกเพียบเลยครับ guideline ก็ไม่มีพล็อตและตัวละครที่เป็นแกนหลักของเรื่องก็ไม่ถูกโฟกัส ผลก็คือความงงระดับอภิมหางง หลังจากช่วงปูเรื่องแบบ Talk to Me ผ่านไปนะครับ ตลอดเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนัง ผมสับสนว่ามันกำลังจะเกิดอะไรกันแน่วะ มันมีฉากแปลกๆอยู่เต็มไปหมดครับ เป็นการขยายสเกลของพล็อตแน่นอน แต่พอมันเข้ามาในตอนที่ทุกอย่างอยู่ในความสับสนอยู่แล้ว มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับ สถานการณ์เนี่ยมันเหมือนเราหลงทางในความมืดกลางลำธาร จากตอนแรกเนี่ยมันเป็นลำธารยังพอเห็นทางว่าจะไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง พอมีคนเติมน้ำเข้าไปเนี่ยครับ มันจากลำธารมันกลายเป็นมหาสมุทรไปแล้ว ทีนี้ทุกอย่างมันก็ต่ออะไรไม่ติด ไม่รู้ว่าทางไหนคือทางที่ถูก ผมที่พยายามจะเชื่อมทุกอย่างเข้าหาด้วยกันเนี่ยก็ต้องยอมแพ้ครับ ดูกันเป็นฉากๆไปเท่านั้น คิดตามสถานการณ์แล้วก็จะยิ่งงง เกาะติดตัวละครก็ไม่ได้อีก มันจะทำเราสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ มีตัวละครหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าส่วนตัวนะครับไม่น่าสนใจเลยนั่นก็คือหม่อม ตัวละครอีกตัวที่ผมไม่รู้ว่าจะจัดไว้อยู่ตรงไหนดี เป็นตัวละครลึกลับที่อยู่ดีๆก็โผล่มาในสถานการณ์ต่างๆ ปกติตัวละครแบบนี้เนี่ยต้องแสดงถึงความลึกลับที่มาพร้อมกับความเก่งกาจใช่ไหมครับ มาน้อยแต่สำคัญ เป็นตัวช่วยพลิกสถานการณ์ที่คับขัน แต่ว่าผมเนี่ยไม่รู้สึกแบบนั้นกับหม่อมเลย เขากิน airtime เยอะมาก อาจจะเยอะที่สุดในบรรดาตัวละครทุกตัว แต่ว่าแต่ละฉากเนี่ยกลับไม่ได้มี Impact อะไรครับ แอบติดเล่นมากเกินไปด้วยซ้ำ ตอนแรกก็คิดว่าการติดเล่นพวกนี้เนี่ยมันน่าจะมีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือเปล่า สรุปก็ไม่มีครับ skill จั่วไพ่ที่ดูเหมือนจะเป็นทีเด็ดประจำตัว ก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่ ยังไงดีล่ะ แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับมันก็ยังมีบทสรุปสำหรับตัวละครนี้นั่นแหละ เออถึงจะไม่ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นกับหนังเท่าไหร่ก็เถอะ บ่นมาเยอะพอสมควรนะครับคลิปนี้จริงๆยังมีเรื่องให้บ่นอีกเพียบ แต่บอกตามตรงครับไม่รู้จะบรรยายมันออกมาอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน Don't Sleep มันแปลกประหลาดมากจริงๆนั่นแหละครับ นี่คือรีวิวที่ยากที่สุดเท่าที่เคยทำมาในชีวิต แล้วก็แทบจะไม่ enjoy กับมันเลยครับอ่าแต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยก็คิดเรื่องบ่นเพิ่มได้อีกเรื่องนะครับ ใครที่บอกว่าหนังไทย acting ไม่ดี ธี่หยดบทเหมือนกับละคร ลองมาดู dialogue แล้วก็บทพูดของเรื่องนี้กันก่อนครับ จะขอร้องว่าช่วยกลับไปเหมือนละครทีเถอะ เอาให้เหมือนหน่อย เหมือนก็ยังดี คือไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนี้นะครับ แต่บรรดาบทพูดของตัวละครหลักเนี่ยค่อนข้างจะไม่ไหวจริงๆ นั่นแหละครับ ยังไม่ครบนะครับล้อเล่นครับ รีวิวคืนนี้เนี่ยจบแล้วนะครับ สรุปให้สั้นๆว่า Don't Sleep คือหนังผีที่ทำให้แอบสะดุ้งได้นิดหน่อย แต่ว่าก็มาพร้อมกับความงงมหาศาล การดำเนินเรื่องสุดแหวก แล้วก็ไม่ประติดประต่ออย่างไม่น่าเชื่อ ใครเป็นสายดูแบบชอบคิดตามเนี่ย ตามหาคำตอบในทุกฉากทุกมุม ก็อาจจะเป็นหนังที่อันตรายเลยนะครับสำหรับคุณ แต่ใครอยากดูหนังผีชิวๆไม่อะไรมาก ส่วนตัวแล้วก็ยังไม่ไหวอยู่ดีว่ะพี่ สิ่งดีงามเพียงน้อยนิดก็คือ production ต่างๆที่ทำออกมาดูดีมากครับเป็นหนังที่ใช้เทคนิคไม่น้อยเลยทำออกมาได้ดีเลยครับเพียงแต่ว่าการนำเสนอของมันยากที่จะเข้าใจจริงๆภาษาในเรื่องก็น่ารักด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้มีคะแนนให้กับส่วนนั้นครับหนังเรื่องนี้ก็เลยไม่มีคะแนนจากพวกเรานะครับแค่รีวิวก็เหนื่อยแล้วขออภัยที่ไม่สามารถบรรยายออกมาได้อย่างครบถ้วนใครอยากลองของนี่แหละครับคือของที่คุณควรลองตัวพวกเราเนี่ยอาจจะผิดเองก็ได้นะครับเพราะอย่างที่พูดทุกครั้งไม่ว่าสิ่งที่พวกเราพูดเนี่ยมันจะยืดยาวขนาดไหนมันจะอวยขนาดไหนหรือมันจะ ไม่ดีขนาดไหนหรืออะไรก็ตามนะครับแต่สิบปากว่าก็ไม่เท่ากับตาเห็นครับหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ถูกใจพวกเราอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนแต่อาจจะถูกใจคุณก็ได้พิสูจน์ด้วยตาของคุณเองครับกับ Don't Sleep มึงหลับมึงตาย ฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ครับ